เรียน ท่านอภิรักษ์อิ่มจิตอนุสรณ์ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาแพร่เขตหนึ่ง ด้วยความเคารพยิ่ง เนื่องด้วยองค์การสหประชาชาติ ได้กำหนดให้วันที่ 26 มิถุนายนของทุกปี เป็นวันต่อต้านยาเสพติดโลก เพื่อให้เกิดความร่วมมือร่วมใจของมวลมนุษยชาติ ในการตระหนักถึงพิษภัยของสิ่งเสพติด และรัฐบาลเองก็ได้กำหนดเป็นนโยบายสำคัญในการต่อต้านยาเสพติดโลกด้วย ดังนั้น เพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้ถึงความเป็นมา และความสำคัญของวันต่อต้านยาเสพติดโลกดังกล่าว โรงเรียนรัฐราษฎร์บำรุงจึงจัดกิจกรรมนี้ขึ้นแบบ New Normal การทำกิจกรรมทุกกิจกรรมเน้นการปฏิบัติตามมาตรการการป้องกันโควิด -19 อย่างเข้มข้นด้วย โดยจัดขึ้นในวันนี้คือวันที่ 25 มิถุนายน 2564 วัตถุประสงค์ของการจัดกิจกรรมเพื่อให้นักเรียน ได้เรียนรู้ความเป็นมาและความสำคัญของวันต่อต้านยาเสพติดโลก เพื่อให้นักเรียนได้ตระหนักและมีองค์ความรู้เกี่ยวกับโทษและพิษภัยของสิ่งเสพติด และที่สำคัญให้นักเรียนได้มีส่วนร่วมในการรณรงค์ต่อต้านยาเสพติดโลก เพื่อให้นักเรียนได้พัฒนาทักษะ ทางด้านวิชาการด้วยผลงานและกิจกรรมเกี่ยวกับการต่อต้านยาเสพติดที่โรงเรียนจัดขึ้น การจัดกิจกรรมของนักเรียนในวันนี้มีกิจกรรมหลายกิจกรรมประกอบด้วย 1. กิจกรรมจัดป้ายนิเทศความรู้ด้านยาเสพติดเพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้เกี่ยวกับโทษภัยของสิ่งเสพติด 2. กิจกรรมกล่าวคำปฏิญาณตน ไม่ยุ่งเกี่ยวข้องกับสิ่งเสพติดและกิจกรรมรณรงค์ต่อต้านยาเสพติด 3. กิจกรรมเขียนคำขวัญต่อต้านยาเสพติด 4. กิจกรรมเขียนเรียงความต่อต้านยาเสพติด 5. กิจกรรมวาดภาพระบายสีเกี่ยวกับการรณรงค์ต่อต้านยาเสพติด และ 6. กิจกรรมตอบคำถามความรู้เกี่ยวกับยาเสพติด บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วจึงขอเรียนเชิญท่านประธาน ได้นำนักเรียนกล่าวคำปฏิญาณตนไม่ยุ่งเกี่ยวข้องกับสิ่งเสพติดและให้โอวาทแก่ครูและนักเรียน เนื่องในโอกาสวันต่อต้านยาเสพติดโลกต่อไปขอกราบเรียนเชิญครับท่าน
ก็จะป่วย ก็จะไม่มีเรี่ยวแรง ก็จะต้องหาเงินมาซื้อยาเสพติด วิธีที่จะทำให้ยาเสพติดหายไปจากโลก มีวิธีเดียวเท่านั้น คือไม่มีใครในโลกเสพยาเสพติดอีกแล้ว เมื่อไม่มีคนผลิต ยาเสพติดก็ไม่แพร่ระบาดกระจายไป ทุกวันนี้ ที่ยาเสพติดยังมีอยู่เพราะว่า ยังมีคนเสพ ยังมีคนผลิต เมื่อผลิตมาแล้ว ขายไม่ได้ ผู้ขายก็หาวิธีที่จะขายยาเสพติด ให้แก่คนในชุมชน ถ้าคนในชุมชนมีจิตใจที่เข้มแข็งและปฏิเสธยาเสพติดไม่ซื้อไม่เสพ ยาเสพติดก็จะไม่มีในโลก แต่ ยังมีอีกมากมายที่บังคับจิตใจตัวเองไม่ได้ หันไปเสพยาเสพติด ยาเสพติดจึงมี จำหน่ายจึงมีขายจึงยังแพร่ระบาด ผู้ที่เสพยาเสพติดเมื่อหาเงินมาซื้อยาเสพติดไม่ได้ ก็จะไปทำร้ายคนอื่น ก็จะไปก่ออาชญากรรมก็ไปทำให้ผู้อื่นเดือดร้อน เพราะฉะนั้นวันนี้ขอให้เป็นวันที่พวกเราทุกคนร่วมกัน ตั้งใจประกาศตนเองนะครับ เราจะไม่เสพยาเสพติดและไม่ยุ่งเกี่ยวกับ ยาเสพติดเป็นอันขาด ขอให้ลูกๆทุกคนตั้งใจศึกษาเล่าเรียน มีอนาคตที่ดี เป็นกำลังสำคัญของแผ่นดิน และไม่มีใครในที่นี้ต้องตกเป็นทาสยาเสพติดตลอดไป สวัสดีครับ ที่ 26 มิถุนายน ของทุกปี เป็นวันต่อต้านยาเสพติดโลก ประเทศไทย ได้มุ่งมั่นในการรณรงค์ ต่อต้านยาเสพติดมาอย่างต่อเนื่อง และในปีพุทธศักราช 2564 นี้ เพื่อแสดงออก ถึงความจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ รวมทั้งเพื่อแสดงเจตนารมณ์ และพลังความร่วมมือจากทุกภาคส่วน ในการต่อต้านยาเสพติด โดยมีเป้าหมายเดียวกัน คือสังคมไทยปลอดภัยจากยาเสพติด ในโอกาสนี้กระผมนายอภิรักษ์ อิ่มจิตอนุสรณ์ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาแพร่เขต 1พร้อมด้วย ผู้บริหารโรงเรียนคณะครู บุคลากรนักเรียนผู้ปกครองนักเรียนและทุกภาคส่วน ของโรงเรียนรัฐราษฎร์บำรุง ขอประกาศเจตนารมณ์ ในการต่อต้านยาเสพติด และ ขอปฏิญาณตนว่า ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
จะจงรักภักดี
จะจงรักภักดี
ต่อชาติ
ต่อชาติ
ศาสนา
ศาสนา
และพระมหากษัตริย์
และพระมหากษัตริย์
ทำความดี
ทำความดี
ไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดทุกชนิด
ไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดทุกชนิด
ไม่เสพ
ไม่เสพ
ไม่ผลิต
ไม่ผลิต
ไม่ค้า
ไม่ค้า
หรือให้การสนับสนุน
หรือให้การสนับสนุน
จะร่วมเป็นพลัง
จะร่วมเป็นพลัง
ในการต่อต้านยาเสพติด
ในการต่อต้านยาเสพติด
เฝ้าระวังยาเสพติด
เฝ้าระวังยาเสพติด
ในครอบครัว
ในครอบครัว
ชุมชนและสังคม
ชุมชนและสังคม
จะทุ่มเทกำลังกาย
จะทุ่มเทกำลังกาย
กำลังใจ
กำลังใจ
และสติปัญญา
และสติปัญญา
สนับสนุนร่วมมือ
สนับสนุนร่วมมือ